ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกัน นี่ในถุงก็ยังมีนี่ ทั้งข้าวทั้งอาหารเม็ดนี่อ่ะ อ่ะกิน เอาเราแดงเอาเลยอ่ะเอาเลย แล้วให้อยู่ตรงศาลา ตรงเมนก็ไม่อยู่กันกลัวไอ้ดำ หอบลูกหอบตาแอะไม่ทะเลาะกัน ไม่เอาละลูกไม่เอาไม่เอา แอะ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  หอบลูกหอบเต้ามาอยู่สัก ลิบลิบ เออเลย เมนอยู่ไกลลิบลิบ ไม่ยอมอยู่ที่วัดแล้วมาอยู่ตรงนี้ที่ คุ้มแดดคุ้มฝน ไอ้คุ้มแดดอะคุ้มได้นะคุ้มฝนคุ้มไม่ได้อีก แน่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 เป็นยังไงกินอะแดงกินกินกินลูกกินกิน เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่ทะเลาะกันเป็นอะไรล่ะ ฮะ ไม่ไม่ทะเลาะกันเลยลูกอ่ะกินกินกิน เอาแบ่งกัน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 อ่ะ ไม่ต้องทะเลาะกันอ่ะ กินกิน ทำไมไม่หอบลูกกลับไปอยู่ที่เมนล่ะลูกแดง ตรงนี้ฝนตกจะแอบตรงไหน หืม ไม่เอา แน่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  แน่ เออค่อยๆกินมันจะคาคอเอา ไม่ต้องรีบลูก ไม่ใช่คาคอรีบรีบกินนั้น กินเสร็จไปกินน้ำนะไม่เอาน้ำใส่กระมังไว้ให้แล้วนะ อืม ฝนตกก็ไปแอบอาศัย ศาลานี้นอนกันค่ะ เป็นศาลาไม่แม่ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะแต่รู้ว่าเป็นพญางู ซึ่งก็เขายังทำไม่เสร็จเนาะ เด็กๆก็จะ แอบมานอนตรงนี้ นี่บายสีเขาเพิ่งทำมาตีลังกาหมดแล้ว รู้วันไหนเขาจะทุบเขาจะฟาดให้เนี่ย โก้งโค้งโก้งตรงหมดของเขาเพิ่งทำใหม่ๆ โอ้ลูกก็ขอขมาเด้อพญาพ่อปู่ อย่าไปถือโทษสรรพสัตว์เด้อมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน โอ้แม่ขอจบคลิปก่อนนะคะ